ที่หน้ามจรนั่นเป็นไง
ครับ แล้วตะเกียบที่หอถ่ายรูป
เอาไปตั้งนอกอะ
นี่ตามมุ้ยพอละ พูดมานักเลยดิคิด หัวจุกจิ๊กอ่ะ คืออีเวนฟอเหรอ ว่าเดี๋ยวมันเอา วันในแคมป์ด้วยครับ
อาจารย์ อาจารย์
แต่หอพินใจมันนักอย่างดีว่าต้องความยาวมันอย่างนอกเลยล่ะ ก็ที่ผมผมจะไม่เรียกอะไร เราช่วยได้กัน ที่เขาเสียหายเนี่ยเขาไม่ สองลงจากรถเนี่ย ตัวไทยตัวที่รถไทยเข้าไป
เดินเข้าไปไหนมันกำลัง
ก็บังบังนี่เลย ให้มันเบนมาทางโน้นใช่ไหม
ปื้มระวังแก้วนะปื้ม
ปอด ปอดผม ทำไงปอดจมน้ำแล้ว
ไป เราไปมจรกันไป ครับ อยู่บนถนนยังเก่านะครับ โอ้ อันนี้มันขึ้นอย่างมากนะเนี่ย
เดี๋ยวจากนี้เราไม่การหนู เดี๋ยวใครคนที่ไหน
เออ เดิน
ไม่ให้กล้าเดินน้ำเจ้า
บดีเดินอาจารย์
ลองลองยำยำไปน้อยๆพอกันละ
บดีเดิน บอกต้องไปอยู่ข้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ ไม่ให้ใครกล้าเดินนั่นน่ะลองลองให้ ดูเนาะ ไม่มีใครกล้าเดินเข้าไป ไอ้ตำรวจนั่นนะก็ใส่เสื้อนะ
มันโอนเลยครับ
อันครับครับ
ถ้าท่านเราก็ไปก็ได้ก็ได้สามปีเนี่ย
อืม เดี๋ยวเอารถจอดบนนี่เนาะ
ตอนนี้
เออถ้าถ้าผม
ตลาดนะ
เนาะ
ยากกว่า
นี่ขอการหลุมพวกผมไว้มาได้เลยนะ
ครับ
แต่เป็นใจมีปัญหา มามาเดี๋ยว มันแค่เตียวอ่ะ รถท่านขอต่อท่านจันท่านนั้นเลย
ถ้าเกิดว่า
ระเบิด
อาจารย์เดินไปเลยอาจารย์เดินไปเลย
ตายจะว่า แค่นกยังจะมีผู้ว่าว่าเขามีสมกอเป็น
ตอนนี้ผมประกาศประกาศเตือนประกาศเตือนให้ชาวบ้านคือ
แปลก
อะไรเตียดึง นี่หมูจันลุมพยายามขึ้นบนน่ะเนาะ
แต่กันออกมาตั้งห้องแล้วมีบางห้องที่ง่ายครับ มีทานละ
เสียฝนหยุดเตอะ